ใครได้มาแอ่วจังหวัดน่านโดยเฉพาะแถวสปันหรือบ่อเกลือ คาเฟ่ที่พลาดบ่ได้ก็คือหลงเขาคาเฟ่เป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งท่ามกลางธรรมชาติที่กินดีอยู่เหนืออยากจะปาไป ธรรมชาติที่นี่คือดีขนาดตัวร้านเป็นกระท่อมไม้แบบ open air แถมติดลำธารมีตึงโซน indoor แล้วก็ outdoor ให้นั่งชิลจะมาจิบกาแฟนั่งฟังเสียงน้ำไหลเบาๆหรือจะถ่ายรูปคู่กับวิวภูเขากับน้ำตกก็ได้ feel สุดๆ บอกเลยว่าได้รูปปิ๊กไปลงโซเชียลแน่นอน เมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมราคาก็เป็นมิตรนะแถมรสชาติก็ดีแบบแพ้บรรยากาศเลยเจ้า มุมถ่ายรูปก็น่าขนาดไปตั้งใดก็ถ่ายได้ใครคนใดเป็นสายคาเฟ่หรือสายถ่ายรูปต้อง love ที่นี่แน่นอน ที่สำคัญนะร้านกว้างมีที่จอดรถเพียบเลยเจ้า มีห้องน้ำสะดวกสบายพนักงานกับบริการดีใครได้เดินทางผ่านเส้นทางบ่อเกลือ ต้องแวะเติมพลังแล้วก็เก็บรูปสวยๆกันก่อนเนอะพิกัดร้านหลงเขาคาเฟ่ตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเกิ่งยันห้าโมงเกิ่งเลยเจ้า เป็นคาเฟ่ริมลำธารบรรยากาศสุดชิลจีอีแอดแนะนำเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอนะเจ้า ขอบคุณเจ้า